ครับ หวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้พี่หลวงจงต้มล้อแม็กงัวพี่น้องเล่ตะกับลอลอเต้าเต้าพี่น้องพี่หลวงจงต้มช่องแม็กกับแล้วก็โดกกันพี่น้องส่วนจากนั้นครับ ต่อเดียวพี่หลวงจงซับเซ็ตกับพี่น้องแล้วก็พี่น้องคอยตามไปเล่กันนะครับนะ อ่า อืมเล่ตะกับ อ่า ต่อเดียวเราป้าไปต้มกันพี่น้องตามมาแล่ครับ อืมพี่น้องได้ตัดเต้าแล้วครับ โอ้ย ตั้งก่อนพี่น้องเออแล้วก็พี่หลวงจงตั้งตาครับ อืม ตั้งไปเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำครับ ใส่ไปหมดเลยพี่น้องเออ เพราะว่าโดกกันลุยหมดวันนี้เออ รอให้น้ำเดือดสักนิดครับพี่น้องต่อเดียวเราก็มาใส่โดกอ้วนครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงใส่ดอกงัวเดี๋ยวเลยครับ ว้า ใส่ไปหมดเลยพี่น้องเออ น้ำเดือดเดือดอย่าเก็บนะครับไอ้ ร้อนพี่น้องเออ อืม เดี๋ยวนะครับ อืม อ่า โอ้ย หล่นเลยพี่น้องเออ ต้มมันเนี่ยครับ ไว้ปันนี้สักเดียวพี่น้อง เราไปตัดยอดมะม่วงก่อนพี่น้องเออ เอ้ยสูง ไอ้ ยอดอามาม เอ้ย เฮ้ย อืม อ่ะ ลงเล่พี่น้องปรุงแล้วไหมครับ อ่า ปรุงแล้วพี่น้องเออ เล่ตะครับ พี่หลวงจงใจข้าเดี๋ยวก่อนครับ ใจว่าข้าละกิดพี่น้องเออพอได้อ้อมอ้อมกับ อ่า ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ปิดกว้าไปก่อนพี่น้องเออ อืมหน้าเปื่อยแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวพี่ลวกจงเลยดิ มา เละตาพี่น้อง พี่หลวงจงใจจอมม่วงเดี๋ยวว่าพี่น้องเออจอมม่วงพี่หลวงจงต้องล่นกล้วยระกิดกับเพราะว่าดับความคมพี่น้อง มันได้เปรียวระกิดกันพี่น้องเออ ล่นกล้วยแบบนี้ครับไอ้มันเรื่องเรื่องพี่น้อง รูดไปมันเนี้ยเลยพี่น้อง อืม กองพี่หลวงจงไม่ใจกว้านนี่ครับบิด ปิดกว้าไว้ก่อนครับตัวเดียวเราก็มาใช้เครื่องปรุงกันครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ยน่าว่าใจ แป้งว่านได้แล้วครับ อืม ไป แป้งว่านครับ ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยอืม แล้วก็เกลือครับพี่น้อง อืม อืม อ่า เลยนะครับ ต่อเดี๋ยวเรามาจิ้มพร้อมกับพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงไปเอาลูกถ้วยคนกับพี่น้อง <laughs> กรดไอ้มันติดนวดตะกี้ตัวเดียว ไอ้ พี่น้องเออ มาจิ้มกันว่าครับ อืม เป็นวุ้นเลยพี่น้องเออ แหละตะครับ ถ้าจิ้มแล้วจิ้มให้หมากไปเลยพี่น้อง อืม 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 ได้ยังออกพี่น้อง ยวบยวบพี่น้อง